เป็นยังไงได้ข่าวอะไรมาบ้าง
เฮ้ย
ไอ้เข่ง
เฮ้ย พวกของแกอยู่ไหนไปเรียกมันออกมาวันนี้ข้าจะมาจับโจรเขี้ยวพยัคฆ์แน่จริงก็ออกมาสิวะ
ไอ้สัตว์แล้ว
ในที่สุดเราก็เจออีกครั้งจนได้นะไอ้ห่าว
สารวัตร พี่ห้าวหล่อเลิศเปิดสกัด
จะเอายังไงต่อสารวัตร จะสู้กันให้ตายตรงนี้ หรือว่าจะคุยกันดีๆ